วันนี้วันที่ 8 เดือน มีนาคม 2568 วันนี้ก็ได้นำ ศรัทธาชาววัดหนองฟานร่วมทำบุญที่วัดพระไล งานปริวาสกรรม 1-10 มีนาคมของทุกปี อ๋อไปถ่ายไว้ถวายกันเทศก่อน ถวายกันเทศหน่อยมาบางทีพี่ออดยกมา มาพี่ออดถือมาให้พี่ออดถือเวทให้พี่ออดถือ
ร่วมทำบุญกับงานปริวาสกรรมวันนี้เป็นวันที่
มาตรงนี้มานี่มาตรงนี้มาตรงนี้ เวทมาเวทไม่ได้ถ่ายภาพรวมกัน
ทำภารกิจเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเพิ่มไปไหนเด้อ วันนี้ร่วมฟังธรรมก่อน
วัดหนองมะฟาน
ไหนว่ากระดาษแต่ไหนไม่กิน
วัดหนองมะฟานครับร่วมทำบุญครับถวายกันเทศ ครับร่วมถวายกันเทศนะครับ
ร่วมถวายกันเทศ
ครับวัด
หนองมะฟานร่วมทำบุญถวายกันเทศ
ครับ
บูชาธรรมสนับสนุน
ครับ
พระเข้าปริวาสกรรมณวัดพระไล8 ปีนาสาธุสาธุ
สาธุครับ
จากหนองมะฟานหนองฟานที่เสร็จแล้วเนาะครับอาจารย์เนาะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
ครับหนองฟาน
ผมไปเข้าตาหายเนี่ยจะไม่กลับ
เนี่ยโอ้สาธุครับอาจารย์ครับโอ้ครับทุกครับครับผม
จากหนองมะฟาน แล้วก็ตอนนี้มีนางอารีวรรณสุวรรณธานี มาอุทิศให้พันตำรวจโทประกอบท่ามกลางและเจ้ากรรมนายเวร ในอดีตชาติ
ครับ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 ผมวันนี้ เดี๋ยวให้ใครเป็นตัวแทนถวายกันเทศเด้อผมว่าผมติดงานเผาศพเด้อ
กันไหนครับ
จังหวัดหนองฟาน
เดี๋ยวที่ลงใส่กระเป๋าแจ
เนี่ยทั้งหมด
ทั้งเหลือง
ครับครับครับ
อันนี้ น้องพี่บอล